พี่ได้ดู JPARK บ้างปะ
อ๋อดูบ้างครับ
อ่ะเขาถามว่า ในอนาคตอันใกล้มีโอกาสที่ราคาหุ้น JPARK จะลงมาในจุดที่ลงทุนได้บ้างไหมครับ ขอบคุณครับ
อ้าวจะไปรู้ได้ยังไง <laughs>
อันใกล้ด้วยนะ <chuckles>
เออถูก โอ้โฮคือ Fundamental เนี่ยศึกษาบ้างนะแต่ราคาหุ้นเนี่ย <chuckles> คือราคาหุ้นเนี่ยจะขึ้นจะลงเนี่ยนะมันก็อาจจะประกอบไปด้วยหลายปัจจัยเนาะนะ1ก็คือ Fundamental ใช่ไหมตัวธุรกิจมีปัญหา2ก็คือ Sentimental ใช่ไหมคือ Sentiment มีปัญหาใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนะมันทำอะไรอะไรบ้าง
ก็ อ๋อหลักๆคือเขาทำparking
JPARK
lot ที่จอดรถ นะครับ
อ๋อ
แล้วก็ <clears throat> นี่ที่สยามไงนั่นเขาทำ ตรงสยามอะที่รถติดๆอะ <chuckles> ตอนนั้นเขาทำ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำตามโรงบาลตามอะไรเงี้ยโรงบาลรัฐนะโรงบาลรัฐอะไรเงี้ยนะครับ
เออ
ประมาณนี้หลักๆนะครับแล้วก็ <clears throat> รายได้เนี่ยเรารู้2แบบนะครับ
อืม
1ก็คือตัว JPARK เนี่ยลงเข้าไปลงทุนเอง เข้าไปลงทุนเองกับ2เนี่ยก็เป็นแบบเหมือน Profit Sharing อย่างเงี้ยเข้าไปบริหาร
อืม
เข้าไปบริหาร
อืม
ถ้าเข้าไปซื้อสิทธิ์มาอย่างเงี้ยก็จ่ายค่าสิทธิ์แล้วก็รับเงินเต็มๆรายได้ก็สูงกว่านะแต่ถ้ารับจ้างบริหารเนี่ยตัวรายได้ที่รับรู้ก็จะต่ำกว่าตัวรายได้เฉยๆนะที่ตัวก้อนก็จะต่ำกว่า
อืม
แต่ margin ก็อาจจะสูงกว่า
อืม
ประมาณนี้
อืม
ทีนี้มันก็ไม่รู้เลยว่า <clears throat> ว่ารายได้เนี่ยจะรับรู้แบบไหนเพราะว่า มันแล้วแต่ลูกค้า แล้วแต่ลูกค้า
อืม
ครับว่าลูกค้าจะแบบเลือกแบบไหนอะไรเงี้ยนะประมาณนี้ แล้วก็
อืม
หลักๆอะมันเป็นงานเหมือนเป็นงาน project อะเบิร์ตที่ต้องเข้าไป bidding ประมูลอะว่าสมมุติโรงพยาบาลเขาเปิดประมูลคนทำลานจอดรถนะนึกออกไหมอย่างเงี้ยเขาก็ไปประมูลอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นงานแบบเป็น project base อะ คือเขาเรียกยังไงดีประมูลตัวโครงการนะแต่พอได้มาแล้วเนี่ย recurring นะ นึกออกไหม
อืม
จนหมดอายุสัญญานึกออกไหมrecurring จนหมดอายุสัญญา ประมาณนี้แล้วก็มาประมูลกันใหม่มาว่ากันใหม่ประมาณนี้ ก็จะมีบางเคสที่หมดสัญญาแล้วก็ไม่ได้รับการต่อสัญญาก็มีก็เป็นไปได้เรื่องปกติ
เออฟังดูอย่างเงี้ยก็ดูประเมินยากนะ เหมือนแบบ มีความ recurring แต่ก็ต้อง ขึ้นกับลูกกลายเป็นขึ้นกับลูกค้าน้อยราย
อืมครับใช่ถูกต้องเลยครับ
ก็ B2B แหละอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อย่างนี้ก็ต้อง
B2B ครับ
PE ไม่เยอะ
Core PE ไม่เยอะครับ แต่ถ้ามัน growth ก็อีกเรื่องหนึ่ง <chuckles>
แล้วมัน growth ป่ะฮะ growth
Growth สิครับ growth ครับ growth ครับ ผู้บริหารตั้งเป้าว่าตัว parking lot อะนะครับจะเพิ่มขึ้นประมาณ 20% ต่อปี <clears throat> แต่อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าจะเพิ่มแบบไหนไม่รู้เพราะอยู่ที่ลูกค้าก็ว่าจะเพิ่มแบบลงทุนเองหรือว่าจะเพิ่มขึ้นแบบรับจ้างบริหารอะไรเงี้ยไม่รู้
อืม อืม
แต่ถ้าเฉพาะจำนวน parking lot เนี่ยผู้บริหารตั้งเป้า 20% ต่อปี ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันก็เป็นหุ้น growth แหละ
อืมอ่ะอาจจะไม่ได้ตอบตรงคำถามนะเพราะว่า
ใช่เพราะไม่รู้หรอก
จริงๆ จริงๆถ้าไปถามใครแล้วเขาตอบตรงคำถามเนี่ยระวังหน่อย <laughs> คำถามเนี่ย ถ้าเขาบอกได้ว่าเมื่อไหร่จะลงมาเนี่ยเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้เลย
จริงๆ
อาจจะต้องระวังเหมือนกัน